โอ๊ตนี่มึงเป็นอะไรนั่งร้องไห้มาสามชั่วโมงแล้วนะ
แล้วมึงมานั่งดูกูทำบ้าอะไรตั้งสามชั่วโมงเนี่ยฮะ ก็เมื่อคืนกูไปเจอเรื่องสยดสยองที่สุดในชีวิตกูมาน่ะสิ
โอ้ เรื่องมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เบนเพื่อนงั้นมึงตั้งใจฟังเรื่องที่กูจะเล่าดีๆแล้วกันนะ
เออ
เฮ้ย ไม่นอนไม่หลับ นี่เราก็พยายามนอนไหวตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะแต่ทำไมมันนอนไม่หลับสักทีเนี่ย เดี๋ยวหาอะไรดูดีกว่าเผื่อจะหลับ เออเออเออคืนนี้แกไม่ได้นอนแน่ ฉันจะทำให้แกตาสว่างยันเช้าเลย ดูอะไรดีนะ ดูนี่ดีกว่า โดนแน่ กลัวข้าจนสลบไปเลยเงินเลยอ่อนหัดเสียจริง ฮะ เมื่อกี้มันดูอะไรไหนดูสิ ดู ฮะ มา
เกิดมาสิบเก้าปีไม่เคยเจอเรื่องอะไรสยดสยองตรงนี้มาก่อนเลย
อะอะไรกัน อยู่ๆน้ำตาเราก็ไหลออกมาเอง